สวัสดีครับ สำหรับท่านผู้ชม ที่ ชมรายคลิปวิดีโอของ วี เค ตะลอนทัวร์ วันนี้ก็ พาท่านไปที่ มุกดาหารครับ ไปพักโรงแรมที่ ริเวอร์ฟร้อนท์นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมก็อยู่ติดริมแม่น้ำโขง นะครับ ตรงข้าม ประเทศลาวก็สะหวันนะเขต เป็นโรงแรมก็ สามดาวนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดู ภายในของ โรงแรมของ ริเวอร์ฟร้อนท์ นะครับ ซึ่งเรามาพัก ในช่วงนี้ก็เป็นช่วง ออกพรรษานะครับ แล้วก็มีการแข่งเรือ นะครับ แข่งเรือที่แม่น้ำโขง เดี๋ยวผมพาไปดูห้องก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะพา ไปดูทั่วๆไปครับ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
สำหรับโรงแรม ริเวอร์ฟร้อนท์ นะครับ ก็พื้นที่เขาก็ กว้างขวางนะครับ ใหญ่แล้วก็ สะอาด นะดูจาก ภายนอกแล้วนะครับ ก็เป็น เป็นอาคารนะครับ ประมาณ หกเจ็ด ชั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องเขานะครับ นะครับ จะมีเตียงเดี่ยวเตียงคู่นะครับ ซึ่งก็สอบถามราคาก็ได้นะครับ แต่ที่ผมมาช่วงเทศกาลออกพรรษา อะไรเรือไฟที่นครพนมนะครับ ก็ที่นครพนมไม่มีที่นอนก็ แวะมาพักที่มุกดาหารนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันก็มีการแข่งเรือก็เรามาพักที่นี่นะครับ คืน หนึ่งพัน บาทนะครับ เฉพาะในช่วงออกพรรษานะ ผมไม่แน่ใจว่าช่วงอื่นราคาเท่าไหร่ อันนี้ต้องสอบถามดูนะครับ ริเวอร์ฟร้อนท์มุกดาหารนะครับ ติดแม่น้ำโขง ท่านก็สามารถที่จะ ตรวจสอบแล้วก็เช็คอิน อันนี้พร้อมอาหารเช้านะครับ พร้อมอาหารเช้า เดี๋ยวผมจะพาท่านไป ดู อาหารเช้าก็เลย นะครับ ในช่วงเช้าเนี่ย รีสอร์ท นะครับ นี่ขึ้นไปที่ห้องอาหารนะครับ ก็อาจจะมีคูปองให้เป็นเรื่องปกติทั่วไป นะครับสำหรับท่านที่มาพักนะครับ ก็เขาจะให้คูปองต่อห้อง กี่ คนกี่อะไรนะครับ แล้วก็ เข้าไปนะครับ คูปองก่อนนะครับเนี่ยเข้าไปนะครับ ก็อาหารเช้าก็จะเป็น อาหารทั่วๆไปที่เราเคยไปพักตามโรงแรมรีสอร์ทนะครับ ก็จะเป็นมีพวกข้าวต้มพวกกาแฟนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ กาแฟ นะ กาแฟดำกาแฟร้อนกาแฟมีนมมี อา อาหารเบาๆนะพวกเป็นข้าวผัด ไข่ดาวไส้กรอกหมูแฮม นะครับ อันนี้เป็น อาหารเช้านะครับเป็นหลักแต่บางทีก็จะมีพวกข้าวนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะ แล้วก็เป็นพวกขนมพวกสลัดพวกอะไรเงี้ยนะครับ ก็สุดแท้แต่ บริการของโรงแรมนั้นๆ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็เนี่ยครับก็เป็นอาหารทั่วไปนั่นแหละนะขนมปังปิ้งนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี่นะครับเดี๋ยวผมทานอาหารเช้าเสร็จก็ จะดูการแข่งเรือนะครับที่แม่น้ำโขง ดูบนนี้แหละครับดูบนร้านอาหารนี่แหละครับเพราะว่ามันอยู่ติดริมโขงอยู่แล้วก็ได้ยินเสียง ด้านข้างและมีการประชาสัมพันธ์แล้วก็แข่งเรือเขาแข่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ้าวกาแฟมาแล้วครับ
นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเขามีอะไรบ้างครับ
โอ้โหเกลี้ยง เมืองสวรรณเขต
พันล้านพันล้านจะพันล้านหรือไม่ต้องฟังคำชี้แจงของเทพแสนชัยเทพแสนชัยไล่บี้ขึ้นมาไล่บี้ขึ้นมาเอาแล้วโว้ยเอาแล้วตอนนี้คู่ขี้สูสีกันอยู่ สามร้อยเมตรจากทางจุดไฟประมาณสี่ร้อยเมตรตอนนี้ครับอยู่ทางฝั่งประเทศไทยมองข้ามไม่ได้สำหรับเป็นมองเป็นคนไทยคนกากกากกากขึ้นมาเทพแสนชัยเทพแสนชัยนำโด่งขึ้นมาตอนนี้อยู่ทางฝั่งประเทศไทยร่องน้ำที่หนึ่งเจอกับทางผู้ละครับร่องน้ำที่สามก็คือทางเรือเลิศมงคลเอาละครับระหว่างเทพแสนชัยกับเลิศมงคลจะเป็นหนึ่งเป็นสองส่วนเมื่อสามกับสี่สาวผู้ไทยกับหลวงพ่อพันล้านตีคู่ขึ้นมาเป็นคู่ที่สองมาดูกันระหว่างร่องน้ำสามเลิศมงคลกับร่องน้ำหนึ่งเทพแสนชัยเอาละเว้ยเอาละมาทับทับทับพวกซ้ายไปหัวเรือเรือตรวจเลยเอาอัดขึ้นไปเอามาเชียร์กันเลยพี่น้องทางฝั่งไทยตอนนี้เทพแสนชัยหนีครับหนีการนำหน้าของเลิศมงคลเลิศมงคลจากอำเภอโนนตาลหมู่ห้าหกพันอำเภอตอนนี้เริ่มอัดเริ่มนี้เริ่มนี้ขึ้นมาลงน้ำที่สามเลิศมงคลใส่ลงน้ำที่สองกับสามไทยสามไทยก็ไม่ได้ไม่ตอนตอนนี้ได้อัดแบบนี้เลิศมงคลดูแล้วส่วนเทพแสนชัยตีแล้วตีหนีกันตามเลิศมงคลเทพแสนชัยหนีแล้วครับจับเลยอัดขึ้นมากันขึ้นมาเอาละโว้ยเอาละวะนะครับตอนนี้เทพแสนชัยเทพแสนชัยเหลียวหน้าและหลังก็เพียงตัวแล้วเทพแสนชัยบินแล้วบินแล้วจะหนีไปไหนจะหนีไปตามด้วยเลิศมงคลเลิศมงคลกัดไม่ปล่อยกัดไม่ปล่อยแล้วตอนนี้เลิศมงคลเอาละโว้ยเอาละวะว่าไงเทพแสนชัยแสนชัยหนีออกมาหนีออกไปแล้วไปไปแล้วนะครับผมเอาละโว้ยเอาละวะหลวงพันล้านนะครับพันล้านก็ไล่เลียงขึ้นมาเหมือนกันตอนนี้ครับพันสาราระดับมุกดาหารตอนนี้เทพแสนชัยนี่อยู่ร่องน้ำที่หนึ่งทางฝั่งประเทศไทยนำโด่งตอนนี้มาให้เชียร์ใจกับทางสาวผู้ไทยสาวผู้ไทยอยู่ลำที่สองปัดพันกับเลิศมงคลได้แล้วไม่กัดไม่ปล่อยสลับทางสาวผู้ไทยกอดคอไว้สาวผู้ไทยฮึกนะครับเบียดเข้าไปอะไรเบียดเข้าไปแล้วอัดขึ้นมามุ่งสู่เส้นชัยเข้าร่องน้ำเล่งให้ถูกต้องเอาแล้วครับหน้าโพแผ่วแล้วหน้าโพกระเลิศมงคลแผ่วแล้วเอ็นยองถึงแล้วยืนถึงยืนถึงเอาสาวผู้ไทยจ้วงจ้วงสับตับตับตับไปเอาลงไปเอาละมาสาวผู้ไทยขอเชียร์หน่อยเอาสาวผู้ไทยตอนนี้คู่ขี้สูสีกับเลิศมงคลเลิศมงคลส่งเทพแสนชัยหนีออกไปหนีออกไปให้ห่างตอนนี้ส่งเทพเทพแสนชัย ส่งสาวผู้ไทยคู่ขี้สูสีกับเลิศมงคลพี่น้องทางอำเภอวังอำเภอวังตอนนี้เลิศมงคลเจอกันสาวผู้ไทยตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครตอนนี้หัวพี่หัวท้ายเป็นใจระหว่างเลิศมงคลสาวผู้ไทยสาวเอ๋ยสาวผู้ไทยตอนนี้สาวผู้ไทยนี่กับเลิศมงคลสาวผู้ไทยและเลิศมงคลไล่เบียดกันอยู่หัวเรือคู่ขี้สูสีเอาละหัวเทพแทนไทยก็ไปแล้วไปไปแล้วเทพแทนไทยไปไปแล้วเหลือแต่เลิศมงคลเลิศมงคลกับสาวผู้ไทยไล่บี้กันอยู่ เอานะครับอีกประมาณสิบเมตรสิบไปเก้าเมตรเก้าเมตรแปดเมตรเป็นจำนวนหกเมตรห้าเมตรสี่เมตรสามเมตรสองเมตรเทพกันใจเลิศมงคลสาวผู้ไทยแลกล่อหลวงพ่อพระนั้นเข้าสู่เส้นชัย อ๋อ